สวัสดีครับพี่น้องครับ โอ้ เสียงหยังน้อแซวๆ โรงเรียนกีฬาบ่ ตอนนี้เราอยู่ที่วัดพระธาตุหนองบัวนะครับ จังหวัดอุบลราชธานี อุ้ยว่าอิหยังนี่ ว่าใหญ่แท้ ซึ่งเป็นวัดพระธาตุหนองบัวที่ผู้ว่าเคนี่เรียนหนังสืออยู่ในเมืองนี่ ในเมืองอุบลนี่ ห้าหกปีพู้นเดะนะครับ แต่ว่าบ่เคยมาขี่รถไกลซื่อเนี่ยข้างหลังนี่คือพระธาตุหนองบัว วัดพระธาตุหนองบัวนะครับ อันนี้จะเป็นเทียนพรรษาที่เพิ่นแห่เทียนมั้งนี่
อันนี้ปูนเทียนเทียนเทียนตรงนู้น
แต่ว่านี่คือ
พาไปดูอยู่นี่อันนี้เป็น
พระธาตุหนองบัว
จริง
นี่เนาะอื้อหือครั้งแรก
พระอะไร
ขนาดเด็กน้อยอุบลยังบ่เคยเข้ามากราบเลย
ชื่อพระอะไร
ไหนอะ
วัดพระธาตุหนองบัวพระ
พระอุโขอะไรนะ อุโบสถ
โบสถ
อุโบสถ
อุโบสถ
โอ้ งามคักพี่น้อง พระอุโบสถ
ไปก็บ่ค่อยได้
สวยงามมาก ซึ่งเราไม่เคยมา ทั้งๆที่เราเป็นคนอุบล
งามงาม
คนบ่หลายเราก็บ่ต้องเปิดได้
เอา
เพราะว่าโล่ง
ถ้าอยู่ใกล้ๆนี่คือยังยอดอยู่ใกล้ๆนึงเดะยอดพระธาตุ แต่ว่าถ้าออกไปข้างนอกอะไกลมากนะ สูงมากเลยนะ เนี่ยออกมาเบิ่งข้างนอกแล้วสูงเลยพี่น้อง แต่ว่าอยู่ทางในคือจั่งมันสะท้อนกระจกบ่ คือจั่งใด ออกมาข้างนอกนี่สูงมากเลยนะ
ทำไมยังจะถ่ายได้อะ
ทำไมถ่ายไม่ได้
ฮะ
ก็นี่ไง
บ่ได้เบิดแหม
ทำไม
มันสิบ่ได้
นี่นะครับ ตอนนี้เราเดินเข้ามา เราได้ย่างเข้ามาในตรงพระธาตุเลยนะครับ พระธาตุหนองบัว ซึ่งครั้งแรก จะเชื่อบ่ว่าข้อยนี่เทื่อแรก ทั้งๆที่ข้อยอยู่นี่ บ้านข้อยก็อยู่นี่ อยู่อุบล แต่ว่าเรียนก็เรียนอยู่นี่ แต่ว่าบ่เคยเข้ามานะครับ มา ผู้ใดบ่เคยมาก็มานำกัน เข้าไปด้วยกันนะครับ ปาด ปาดปาดปาด ขมอดคนคิงลูกหยาบ งามคักแท้
อะไรยกช้างเหรอ ลิงจะยกช้างขึ้นมา อาทีนี้หนูอธิษฐานด้วยทีนี้ ถ้าหากกิจการงานที่หนูทำอยู่นะตั้งสัจจะดีๆนะลูก สาธุด้วยบารมีอธิษฐานของน้องธิดาลาว ขออาราธนาเอาคุณพระพุทธธรรมพระสงฆ์เป็นที่ตั้ง และขออัญเชิญเอาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ที่ประดิษฐานที่ดูแลปกปักรักษาพระธาตุหนองบัวแห่งนี้ จงมาเป็นสักขีพยานในการอธิษฐานจิตของน้องธิดาลาว ถ้าหากว่า น้องธิดาน้องธิดาลาวจะมีชื่อเสียงโด่งดัง มีเงินมีทองกลับไปสร้างบ้านสร้างเรือน ก็ขอให้ น้องธิดาลาวยกช้างเชือกนี้ ยกช้างเสี่ยงทายเชือกนี้ขึ้นโดย ไม่หนัก แต่ถ้าหากว่าน้องธิดาลาวจะไม่เป็นดังคำอธิษฐานขอให้น้องธิดาลาวยกช้างเชือกนี้ไม่ขึ้น ลองยกดูทีนี้ลูก โอ้ ยกขึ้นจริงเหรอ โอ้
เอาอย่าเอาออกมาอย่าเอาออกมา
ไปไหน เอาไปไหน
<laughs> โอ้ อย่ามาให้สิฟรีเลยบ่
โอ้ยกขึ้นจริงๆเลย ฮะ อ้าวยกขึ้นจริงเหรอ
อุ้ยเอาไปข้างในหัวเลย นี่นะคะ ไม่ขึ้น
พอแล้วพอแล้ว พอแล้วรู้แล้วรู้แล้วรู้แล้วลูกรู้แล้วรู้แล้วพอแล้วสาธุ
โอ้ เพิ่นล่ะบ่ทันได้ว่าอยู่ยกได้ให้เอาเมือเนาะ
เพิ่งบริวารยกได้แล้วเมื่อได้ลูกเลย
เอาแล้วสิอุ้มมาขึ้นรถล่ะบาดนี้โอ๊ย
สาธุนี้จะอีกครั้งนะครับทำการต่อไป ไม่หนักจริงๆน้องธิดาเราก็อธิษฐานขอให้ยกขึ้น สาธุ ขอให้บารมีน้องธิดาเรายกขึ้น ให้ทับมากนำพาลูกหลานไปสู่ความสำเร็จ ไปยังต่อหวัง
หรือว่าเอาไปถ่ายแล้วใช่ไหม
เราไป
เพื่อ
เดี๋ยวพาพี่น้องเราเลาะเบิ่งอีกครับ <laughs> เลาะเบิ่ง เลาะดูรอบๆนะครับ
这么多年了，
อืม อ๋ออันนี้ก็สิเป็นทางเข้านี่ล่ะ นี่แหล้วทางข้อยขี่รถกายไปกายมาก็นี่แหละพี่น้อง บ่ได้เข้ามาจักเที่ยแล้วนี่ พระธาตุหนองบัว ทองคำนะเนี่ยพี่น้อง
แต่ว่าแต่ว่าข่อยข่อยมาตัวเองบ่ได้ลงห้องสองมื้อแล้ว
พระธาตุพนมนครพนม ที่อยู่นครพนม พระธาตุเจดีย์ อุดง
ที่หลานมันเป็นคนเมืองเด้อ มัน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  บ่บ่มันมาหยังเขา เขา โอ้ยมาสิไป ไปบ่ไปไป ไป ยังพอได้ไปอยู่ ไปแบบไปหอมันไปไปแรงหนาหันไปกับว่าเสร็จแล้วว่าไปว่าอู้เข้าไป อืมหันไปเรื่องหัน เอฟซีรออยู่ก็คือยัน ไป เดี๋ยวมาทางนู้น ที่สิไปกลับไปถึงไหน แม่
แม่นหยังเนี่ย
เรียบเนี่ย
มาฟ้อนมาฟ้อนหยังอยู่ในนี้
ข้าง หนูจะรำถวายแล้วนะ
หนูจะเที่ยวจนนึกผู้คนสั่งไหม
เที่ยวว่าต้องหัวปานเที่ยวหน้าเดี๋ยวปานก่อน ปานที่จะได้จังเสียดู แอดไลน์กันเนี่ยเฮา พอสิไปสิไปกินได้พอสิไปกินโฆษณานะเดี๋ยวผมก็การเรา
วัดพระธาตุหนองบัว จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ อย่าเป่าเทียนพรรษาครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ได้ครับผมจับได้ครับ
วัดพระธาตุหนองบัวนะครับต้นเทียน
อ่ะหนูหนูถ่ายรูปกับอาจารย์หน่อยลูก
เอาเทียนอีหลีเลยเนี่ยพี่น้อง
สองสาม
เทียนจริงๆนะ
หนึ่งสองสาม
ไม่ใช่ปูนเลยแหละ
อ่าโอเคครับ ไปไปถ่ายไปถ่ายไปถ่ายอย่าไปถ่ายกลับไปถ่าย
เอาหอบฝันข้ามโขงเด้อเด้อ อ่า หอบฝันข้ามโขงครับสวัสดีครับ
อืม
อาจารย์ผู้ศรีวิไลครับแกงที่ไหนแกงมีเลยครับนี่
อุบลราชธานี อืม
นักร้องเข้าไปแล้วเร็วไป
หลานยายก็เข้านี่แหละแต่
กำลัง
ปีคนละปีกัน เป็นฟ้องมาแล้ว
หนึ่งมุมครับ ของ พระธาตุหนองบัว ที่มีองค์ปู่พญานาคตัวนี้นะครับ มองนี้เป็นเทียนด้วยเนี่ย อันนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อ
พี่จอยยิ้มไม่ได้พี่จอยเด้อ เอาเอาอุโมงค์เปลี่ยนครับอาจารย์อาจารย์ผู้อยู่กล่องนั้นนะครับ ครับผม
ให้ผมอยู่ในกล่องบ่
ครับ พออาจารย์พูดจะรวมเนี่ยครับเขาจะได้ลงบอร์ดเนี่ย บอร์ดกิจกรรมห้องครับผมนักแต่งเพลงไอ้ค่ายแกมมี่ได้ครับนี่
ไอ้ตัวตัวนั้นเซฟตัวนี้ก็เซฟน้ำกัน
เจ้าของเพลงหอบฝันข้ามโขงครับมา
อืม สวัสดีครับ
ขอไปฟังใน YouTube ได้เด้อ